ร้องตามกันได้ช่วยกันร้องนะจ๊ะ
ได้ยินเสมอ นี่เธอใช่ไหม หรือเสียงใบไม้ ที่ไว้ต้องลมเท่านั้น แม้ ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ จะนานแค่ไหน ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้ารอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันพรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์
ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่า ได้เจอกับบรรยากาศที่น่ารักมากๆของ ชาวสิริเวชทุกคนนะครับแล้วก็รู้สึก มีความสุขมากๆจริงๆครับวันนี้ครับมาช่วยกันร้องต่อ
จะนานแค่ไหน ที่ในวันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้า รอคอยเธอ ฉันเฝ้ามองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไปช่วยกันฟ้าอาจจะพรากให้เราจากกันแต่ไม่มีวัน พรากเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์ ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับผมนะฮะ ก็ จ้า ครับผม เออ เดี๋ยว ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก เดี๋ยวรบกวน ลบ ถ่ายรูปรูปหนึ่งครับ ตกใจหมดเลย ขอบคุณมากมากครับผมลงดีนะครับระวังตกหัวขมำโอเค นะครับ วันนี้ครับก็หลายๆคนนะครับวันนี้เป็นลูกค้าสิริเวชนะครับผมส่วนใหญ่มากๆเลยแล้วก็มีแฟนๆคลับของกันด้วยนะครับดีใจมากๆที่วันนี้มาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นปีที่2ปีที่แล้วไม่ได้มานะครับก็ แอบเสียใจเล็กๆที่ไม่ได้มาเพราะว่าพอดีเราคิวไม่ว่างพอดีนะครับผมหลายคนถามว่าการร้องเพลงวันนี้จะร้องเพลงลูกทุ่งไหมนะครับผม จริงๆแล้วต้องบอกว่าตัวกันเนี่ยเป็นคนที่เกิดต่างประเทศนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับคือ จริงๆแล้วเพลงป๊อปธรรมดานี่ก็ค่อนข้างจะยากแล้วนะครับแต่ว่าต้องมาร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยมันก็ มันร้องแล้วมันแพ้ครับมันคันนะครับผม แต่เพื่อชาวสิริเวชทุกคนนะครับกันนภัทรจัดให้ ครับผม
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ย ล้ำคร่ำครวญ ถ้อยคำนี้ จะชวน ใจ พี่หวน ครวญครำอะไร น้ำตา อาบแก้ม เพียงแสบ ด้วยเพชรสวย แวววับ จากหัวใจ เคล้าแสงใต้ ยามจับตา นวลแสงเพชร เกล็ดแก้ว อันล้ำค่า ครามมือ แสงไฟ ส่องมา แวววาวชวนชื่นชม น้ำตา แสงใต้ ดื่มใจ พี่ร้าวระบม ไม่อยาก พรากขวัญ พิรม จำใจ คม จางไปจาก นวลเจ้าพี่เอ๋ย นวลเจ้าพี่ เอ๋ย